เทนนิส พาณิภัคยืนยันปิดฉากชีวิตนักกีฬาเผยทุกอย่างจบอย่างสวยงามแล้วกีฬาวันที่ 13 สิงหาคม 2567 9 นาฬิกา เทนนิส พาณิภัคเทควันโดสาวเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2024 ยืนยันปารีสเกมเป็นการปิดฉากชีวิตนักกีฬาเชื่อทุกอย่างจบแบบสวยงามแล้วและขอพักตรวจร่างกายอย่างละเอียดเมื่อช่วงเช้าวันที่ 13 สิงหาคม ที่สนามบินสุวรรณภูมินายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานต้อนรับคณะนักกีฬาทีมชาติไทยที่กลับมาจากการแข่งโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส สำหรับนักกีฬาชุดนี้ประกอบด้วยทัพนักกีฬาเทควันโดนำมาโดยเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกรวมถึงทัพนักกีฬามวยสากล โดยเทนนิส พาณิภัคนักกีฬาเทควันโดเจ้าของเหรียญทอง โอลิมปิก 2024 ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ไปรอรับอย่างเนืองแน่น โดยกล่าวว่ารู้สึกอบอุ่นและดีใจมากๆที่มีคนมารับหนูเยอะมากๆไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนมา มันอิ่มเอมจนนอนไม่หลับค่ะภูมิใจมากๆและดีใจมากๆที่ทำมันสำเร็จค่ะมันเป็นประวัติศาสตร์ที่พวกเราร่วมกันเขียนคือมีชื่อประเทศไทยไปปักอยู่ที่ปารีสในเวทีโอลิมปิกหนูรู้สึกภูมิใจมากๆสำหรับความทุ่มเท ความเหนื่อยที่หนูเต็มที่มากๆและทำให้ได้เหรียญทองกลับมาตอบแทนหนูและคนไทยมากๆหนูหายเหนื่อยเลยค่ะตอนที่กราบขอบคุณโค้ชเชมันเป็นโมเมนต์ที่เราทำได้หนูก็อยากจะขอบคุณโค้ชมากๆค่ะที่ทุ่มเทมากับหนู และเราก็เชื่อใจกันมากๆทั้งตอนซ้อมและตอนแข่งขันอยากขอบคุณคนไทยและก็โค้ชมากๆค่ะสำหรับหนูตัดสินใจแน่นอนแล้วค่ะว่าเวทีโอลิมปิกเป็นเวทีสุดท้ายสำหรับชีวิตนักกีฬาค่ะ หนูมองว่าหนังสือเล่มนี้มันจบอย่างสวยงามที่สุดแล้วและหนูก็เต็มที่ในการเขียนหน้านี้เป็นอย่างดีที่สุดแล้วค่ะเล่มที่ชื่อว่าเทควันโดเต็มที่ที่สุดแล้วหนูใส่สุดหมดตั้งแต่ก่อนไป จนตอนนี้มันสมบูรณ์สำเร็จทุกอย่างแล้วหนูมีความสุขตอนจบมันโคตรจะสวยงามมันไม่มีอะไรสวยไปมากกว่านี้ หนูก็อยากจะไปเขียนหนังสือเล่มต่อไปอย่างเทควันโดสาขาที่2จะเปิดแล้วนะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนักกีฬารุ่นน้องที่จะขึ้นมาทดแทนซึ่งพาณิภัคระบุว่าน้องๆที่จะมา ก่อนหน้านี้ก็ฝึกซ้อมด้วยกันก็เตรียมกันมาเป็นคู่ซ้อมให้หนูโดยตรงคิดว่าน้องๆจะขึ้นมาทดแทนได้ไม่ต้องกังวลค่ะ มีแน่นอนค่ะถึงแม้สำหรับหนูเองจะเป็นแมตช์สุดท้ายแต่คิดว่าหนูอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือจุดเริ่มต้นให้ใครหลายๆคนในการเริ่มต้นเล่นกีฬาเทควันโดหรือทำตามความฝันของตัวเองหนูอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ในตอนแข่งขันวันมีเวลาตอนนี้เราก็มีเวลาเรายังหายใจอยู่เรายังไม่ตายเพราะฉะนั้นเราอยากทำอะไรทำให้เต็มที่ในความฝันของตัวเองเลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันของทุกคนเลยค่ะ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บนักเทควันโดขวัญใจชาวไทยเปิดเผยว่าตอนนี้หลังจบการแข่งขันไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับอาการบาดเจ็บของหนูมันเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เป็นมาหลายปีแล้วถ้าจะผ่าตัดก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานก็บอกตัวเองเสมอว่ายังไม่อยากผ่าตัดอยากแข่งโอลิมปิกให้เสร็จก่อน ทำหน้าที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนหลังจากนี้ก็คิดว่าจะมีเวลาดูแลร่างกายเยอะขึ้นก็คงไป MRI ไปเอ็กซเรย์ไปดูร่างกายอย่างละเอียดเพราะก่อนหน้านี้บอกหมอว่าหนูไม่อยากรู้ว่าหนูเป็นอะไรเพราะถ้ารู้แล้วจะกลัว เพราะเคยไป MRI แล้วเอ็นไขว้หลังขาดค่ะแต่ว่าข้างซ้ายที่มันดังยังไม่ได้ไปดูว่าเป็นอะไรหลังจากนี้ก็จะไปตรวจร่างกายค่ะคิดว่าจะพักเรื่องการฝึกซ้อมและก็เข้าคู่ไปหันไปวิ่งเบาๆ หรือเวทเทรนนิ่งเพิ่มมากขึ้นเพราะถ้าเขาไม่ได้ซ้อมเลยมันจะเจ็บขึ้นได้นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังถามถึงความสัมพันธ์กับจูเนียร์ รณรงค์เสวกวิหารีอดีตนักกีฬาเทควันโดหลังมีภาพเปิดตัวหลังจบการแข่งขัน ซึ่งเทนนิสพาณิภัคเปิดเผยว่าสำหรับหนูกับเนียก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมายาวนานปีนี้เป็นปีที่ 9 สำหรับเรื่องความสัมพันธ์ในตอนแรกเราไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสเพราะเราสองคนก็มีความฝัน หน้าที่เป็นนักกีฬาทีมชาติกันทั้งคู่มีความฝันอยากจะไปโอลิมปิกด้วยกันอยากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกด้วยกันอยากทุ่มเทเต็มที่ไปกับมันเลยไม่อยากบอกใครค่ะตอนนี้มันเหมือนปลดล็อกสำเร็จไปแล้ว ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์หนูก็อยากบอกทุกคนว่าทุกเส้นทางที่ผ่านมาก็มีจูเนียร์คอยอยู่ข้างๆค่ะเขาก็โดนหนูเตะทุกวันกว่าจะมีวันนี้ก็เหนื่อยด้วยกันมาร้องไห้ด้วยกันมาเรียกแฟนได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวพ่อว่าค่ะ ณัฐพงษ์จ่อตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีรอเคาะบ่ายนี้ประชาชนส่งชิงรองปธ.สภาหรือไม่การเมืองวันที่ 13 สิงหาคม 2567 11:38 น.ปกรณ์วุฒิเผยณัฐพงษ์จ่อตั้งกระทู้สดถามนายกรัฐมนตรี วันที่ 15 สิงหาคมนี้ยังไม่เคาะส่งชิงรองประธานสภาคนที่หนึ่งหรือไม่ ลั่นไม่คาดหวังรักษาสัญญา MOU เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ที่รัฐสภานายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สส.บัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมวิปฝ่ายค้านว่าในวันที่ 14 สิงหาคม ที่ประชุมสภาจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ.ยกเลิกคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ส่วนวันที่ 15 สิงหาคม จะเป็นการตั้งกระทู้ถามสดถามนายกรัฐมนตรีจากนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาชนเรื่องการดำเนินงานของรัฐบาลภายใน1 ปีที่ผ่านมาและสิ่งที่รัฐบาลทำไปมีความคืบหน้าอย่างไร ส่วนการเสนอชื่อชิงตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนั้นนายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้คุยกันอย่างเป็นทางการโดยจะคุยกันในที่ประชุมวันนี้ แต่เท่าที่ทราบ ยังไม่มีพรรคใดที่ประสงค์เสนอชื่อแคนดิเดตชิงตำแหน่งดังกล่าวในส่วนของพรรคประชาชนไม่คิดว่าจะมีความเสียหายหากจะส่งแคนดิเดตลงแข่งแม้รู้ตัวดีว่าฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างน้อย แต่สิ่งที่เห็นว่าควรบันทึกไว้คือ อยากให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสภาทำให้สภามีเกียรติมีศักดิ์ศรี ใกล้ชิดกับประชาชนซึ่งหลายสิ่งที่นายปดิพัทธ์สันติพาดา อดีตรองประธานสภาคนที่หนึ่งทำไว้ตนคิดว่าหลายอย่างน่าจะเป็นประโยชน์หากรองประธานสภาคนใหม่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ควรหยิบมาทำต่อเมื่อถามว่าหากมีมติส่งแคนดิเดตที่ถูกเลือกจะเตรียมตัวทันหรือไม่นายปกรณ์วุฒิ กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาการทำงานตั้งแต่พรรคก้าวไกลมาจนถึงวันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าการส่งชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งเพื่ออะไรเวลาเตรียมตัว1 วันก็เพียงพอขอย้ำว่ายังไม่มีรายชื่อแคนดิเดต เนื่องจากยังไม่มีการพูดคุยกันต้องรอในช่วงบ่ายวันนี้พรรคประชาชนจะต้องพูดคุยในที่ประชุมสส ว่าจะส่งแคนดิเดตลงตำแหน่งหรือไม่ซึ่งขึ้นอยู่กับเสียงสส นายปกรณ์วุฒิกล่าวเมื่อถามว่ามีกระแสว่าพรรคภูมิใจไทยจะเสนอชื่อนายภราดร ปริศนานันทกุลสสอ่างทองลงชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่ง นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าเป็นสิทธิของวิปรัฐบาลที่จะตกลงกันว่าเป็นของพรรคใด หากตกลงกันแล้วว่าเป็นของพรรคภูมิใจไทย และพรรคภูมิใจไทยคิดจะส่งใครก็เป็นสิทธิของเขาไม่ได้ไปก้าวก่ายตรงนั้น เมื่อถามว่าการส่งคนลงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งจะต้องทำงานร่วมกันกับผู้นำฝ่ายค้านด้วยจะทำให้มีปัญหาหรือไม่นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าเป็นเรื่องของอนาคตแต่ด้วยเสียงข้างน้อย จึงรู้ตัวว่าเมื่อโหวตไปจึงไม่ได้ ดังนั้นหากพรรคร่วมรัฐบาลจะกรุณาโหวตให้และให้พรรคประชาชนได้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ยินดีเมื่อถามว่าตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งมาจาก MOU แม้จะถูกฉีกไปแล้ว แต่ควรเป็นคนของพรรคประชาชนหรือไม่นายปกรณ์วุฒิกล่าวว่าไม่ได้มองอย่างนั้นและไม่ได้คาดหวังในการรักษาคำพูด